คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวตุลท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุลก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีตุลนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคม จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะดวงชะตาของคุณประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นถือเป็นเดือนที่ชาวตุลจะต้องออกมาเผชิญกับสิ่งใหม่ๆอย่างจริงจังค่ะเพราะดาวที่สำคัญได้ทำการโคจรมาสถิตร่วมลัคนาโดยตรงไม่ว่าจะเป็นดาวพระอังคารส่วนในช่วงปลายเดือนดาวพระพุธก็จะโคจรเข้ามาสถิตทับลัคนาราศีเกิดเช่นเดียวกันส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นมีพลังงานในการเริ่มต้นใหม่แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ความใจร้อนและก็การตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นด้วยนะคะโดยพื้นฐานแล้วชาวลัคนาราศีตุลนั้นคือคนที่รักความสงบค่ะต้องการความสมดุลและพยายามหลีกเลี่ยงในการที่จะมีปัญหาแบบซึ่งซึ่งหน้าพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะแบบตรงๆแต่เดือนนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างยากหน่อยมันอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ค่อยได้คุณต้องเผชิญกับปัญหาตรงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือแม้แต่ปัญหาที่หมักหมมมานานมันก็อาจจะมีเกณฑ์ลุกลามได้นั่นเองค่ะเรามาพิจารณาดูกันไปในแต่ละดวงดาวเลยนะคะว่าดาวแต่ละดวงที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายนั้นจะส่งผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลอย่างไร มาเริ่มกันที่ดาวแรกค่ะนั่นก็คือดาวพระพุธ สำหรับดาวพระพุธนั้นนะคะถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีตุลค่ะในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระพุธดวงนี้ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ค่ะมาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตาส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีตุลต้องไปจัดการปัญหาเก่าๆสะสางงานที่ค้างเก่าปัญหาที่มันซ่อนอยู่ปัญหาที่มันฝังอยู่ปัญหาที่มันซุกซ่อนอยู่ใต้พรมเรื่องราวใดก็ตามที่ยังไม่เคลียร์เรื่องราวใดก็ตามที่ยังไม่กระจ่างแจ้งคุณอาจจะต้องเข้าไปจัดการให้มันกระจ่างคุณอาจจะต้องไปเคลียร์ให้มันโปร่งใสระยะนี้เหมาะมากนะคะที่จะไปจัดการเรื่องราวเก่าๆหรือว่าใช้เวลาในการทบทวนถึงสิ่งที่ผ่านมาค่ะ พอเข้าสู่วันที่ สิบสอง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานีแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของชาวลัคนาราศีตุลได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตทับลัคนาราศีเกิดของคุณค่ะดาวพระอังคารทับลัคนาโดยตรงจะทำให้คุณมีพลังมากขึ้นมีความกระตือรือร้นมากขึ้นกล้าแสดงออกมากขึ้นแต่ก็เป็นในมุมที่ใจร้อนง่ายมากขึ้นต้องระมัดระวังการปะทะกับคนรอบข้างต้องระมัดระวังการหัวเสียอารมณ์เสียหงุดหงิดนะฮะแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการชกต่อยการทำร้ายร่างกายการหรืออาจจะมีอุบัติเหตุอะไรต่างๆเกิดขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องฝากในเรื่องของจิตใจความใจร้อนนะแต่ในมุมที่ดีค่ะดาวพระอังคารมาทับเนื้อทับตัวจะทำให้คุณขยันกระตือรือร้นลุกขึ้นมาทำสิ่งต่างๆได้มากขึ้นนี่คือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีตุลสามารถจัดการได้นะคะพอเข้าสู่วันที่ สิบสาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระเกตได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภค่ะ ดาวพระเกตมาอยู่ในเรือนมรณะเป็นจังหวะที่บ่งชี้ว่าคุณมีโอกาสได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ได้มรดกมีเรื่องของทรัพย์สินชิ้นใหญ่ชิ้นโตที่คุณจะได้จัดการหรือไม่เช่นนั้นนะคะก็จะเป็นช่วงที่คุณได้โชคได้ลาภจากบุญเก่านะคะได้โชคได้ลาภจากการ ทำเพื่อสาธารณชนสาธารณประโยชน์หรือไปไปทำบุญแล้วมีโชคจากการทำบุญแบบนี้ก็ได้นะคะก็จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามานั่นเองค่ะ พอเข้าสู่วันที่ สิบหก กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีตุลได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์มาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาส่งผลทำให้คุณมีโชคจากเครือข่ายเพื่อนฝูงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีโชคมีลาภจากคนรอบข้างรอบตัวชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ชื่นชอบในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนี่แหละค่ะที่จะนำโชคนำลาภมาสู่ตัวคุณไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดอายุเลขเบอร์โทรศัพท์เลขบัตรประจำตัวประชาชนทั้งหลายนะและก็มีโอกาสที่คุณจะสามารถได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตกู้ได้นะคะใครทำเรื่องกู้จากธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆก็มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านนะคะพอเข้าสู่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ ดาวพระอาทิตย์นะคะดาวเจ้าเรือนลาภะมาอยู่ในเรือนวินาศมีโชคมีลาภจากทางไกลทางต่างประเทศมีโชคมีลาภจากการทำงานเบื้องหลังงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์งานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาเฉพาะทางงานที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมเทคโนโลยีหรือ เอ ไอ มีมุมที่ดีเกิดขึ้นได้นะที่สมัยต้องพูดแบบนี้เพราะว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้มันได้รับการพัฒนาอย่างก้าวล้ำก้าวหน้าไปมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ทำงานหรือกำลังเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมมันส่งเสริมดีมากแต่ดาวพระอาทิตย์เมื่อมาอยู่ในเรือนวินาศก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศการติฉินนินทาการถูกใส่ร้ายป้ายสีแล้วก็ต้องระมัดระวังสุขภาพตาเอาไว้ด้วยนะคะ พอเข้าสู่ปลายเดือนค่ะ ดาวพระพุธได้ทำการโคจรมาสถิตทับลัคนาราศีเกิดของคุณ ซึ่งดาวพระพุธนั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเมื่อโคจรมาทับลัคนาราศีเกิดทำให้คุณมีโชคจากการพูดค่ะ วาจาพารวย วาจานำพาโชคลาภมาสู่ตัวคุณ เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะมีพลังทางด้านการพูดมากขึ้น มีเครดิตมีความน่าเชื่อถือ มีความหนักแน่นทางด้านการพูดการเจรจานะคะแล้วก็มีทักษะในเรื่องของการวางเนื้อวางตัวที่ดีทำให้ผู้คนรักใคร่เมตตาคุณมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาพิจารณาผลกระทบต่อชีวิตของชาวลัคนาราศีตุลกันในแต่ละด้านเลยนะคะ สมัยขอเริ่มต้นที่ด้านแรกนั่นก็คือด้านการทำงานค่ะในเดือนกันยายนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีตุลนั้น มีแรงกดดันเกี่ยวกับด้านการงานค่อนข้างมาก มีเรื่องที่คุณจะต้องสะสางแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่ม มันมีปัญหาเข้ามาทุกๆอย่างและบางครั้งนะชาวตุลต้องแบกรับปัญหาพร้อมกันหลายปัญหา ปัญหาที่หนึ่งยังแก้ไม่ตกปัญหาที่สองก็เข้ามาแล้วนะคะก็ต้องบอกว่ามันเป็นจังหวะที่เหนื่อยมาก ดาวพระอังคารมาทับเนื้อทับตัวคุณต้องสู้มากๆ คุณต้องลุยมากๆ บางคนมีความท้อนะ แต่อย่าถอยนะ ชาวตุลต้องสู้ต้องเสริมพลังกายพลังใจให้กับตัวเองนะคะอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาค่ะ มีงานใหญ่รอคุณอยู่ค่ะ แล้วก็เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีตุลจะมีคู่รักคนรัก หรือมี partner หุ้นส่วนที่เก่งค่ะ ที่เขามีไอเดียมีศักยภาพในการทำงานที่เขาจะคอยผลักดันตัวคุณให้ได้รับความก้าวหน้าไปด้วยสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังคือการปะทะกับคนรอบข้างรอบตัว การทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่ม มันมีโอกาสที่จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งได้ง่ายมากๆนะ เพราะฉะนั้นชาวตุลจะต้องระมัดระวังในจุดนี้ค่ะ ประการต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุลถ้าเราจะพิจารณาในมุมของการเงินการทองนะคะ การเงินอาจจะมีมุมที่ผันผวนหน่อยนะ เพราะว่าดาวพระเกตุมาอยู่ในเรือนมรณะด้วย แม้ว่าดาวการเงินจะมาทับเนื้อทับตัว แต่อย่างไรก็ตามไม่อยากให้คุณชะล่าใจ นะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่ได้เงินก้อนใหญ่มา แต่ก็มีรายจ่ายก้อนใหญ่รออยู่เช่นเดียวกัน ในเดือนกันยายนนี้มันเป็นเหมือนเดือนที่คุณวางแผนจะใช้เงินน่ะ ช่วงปลายปีนี้คุณมีเกณฑ์จะใช้เงินไปกับอะไรบางอย่างหรือเปล่า วางแผนในการรีโนเวทบ้านหรือซื้อรถใหม่ ต่อเติมบ้านใหม่ ซื้อบ้านใหม่ ซื้อที่ดินซื้อคอนโด หรือจ่ายไปกับการท่องเที่ยว วางโปรเจกต์การเที่ยวไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีการวางแผนเกี่ยวกับการใช้เงินเกิดขึ้นแล้วนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนให้ดีด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในมุมของรายรับยังถือว่าดีนะ มีเกณฑ์ได้เงินจากความสามารถจากความพยายามของตัวคุณ แล้วก็มีเกณฑ์ได้เงิน ได้โชคได้ลาภจากคู่รักคนรักด้วยค่ะ หากเราจะพิจารณาในมุมของความรักความสัมพันธ์ความรักค่อนข้างร้อนแรงมากนะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรทับลัคนาราศีเกิดทำให้คุณกล้าแสดงออกค่ะทำให้คุณมีโอกาสได้เจอกับคนใหม่ๆค่ะทำให้คุณได้เจอกับคนที่ถูกใจค่ะเป็นจังหวะที่คุณจะดึงดูดเพศตรงข้ามได้ได้ง่ายมากนะคะอาจจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาจีบเข้ามาชอบและสิ่งที่สำคัญที่สุดชาวลัคนาราศีตุลระยะนี้ใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งการมีปากเสียงนะให้ระมัดระวังคุณและคู่อาจจะมีอารมณ์ร้อนใส่กันหงุดหงิดใส่กันบางทีเรามองเห็นคู่ว่าเป็นของตายเราคิดว่าเขาก็อยู่กับเราเขาไม่ไปไหนหรอกแล้วเราจะพูดยังไงกับเขาก็ได้แบบนี้ไม่ควรนะมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่คาดไม่ถึงนึกไม่ถึงเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้ยินได้ฟังแบบนี้ก็ต้องพยายามประคับประคองความรักความสัมพันธ์ของคุณให้ดีนะคะ ในมุมของสุขภาพกันบ้างค่ะชาวลัคนาราศีตุลอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะช่วงนี้ดาวพระอังคารที่โคจรมาทับลัคนาราศีเกิดอาจจะก่อให้เกิดการ มีเลือดตกยางออกนะคะระมัดระวังการเจ็บตัวอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆลื่นล้มหกล้มนะคะแล้วก็เรื่องของการมีปากเสียงจนลามไปถึงการลงไม้ลงมือเนี่ยต้องระมัดระวังดาวพระพุธอยู่ในเรือนวินาศด้วยให้ระมัดระวังความเครียดความวิตกกังวลอาจจะส่งผลทำให้คุณนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ สิ่งที่ส่งผลอย่างโดดเด่นต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คือการเริ่มต้นใหม่แล้วก็เรื่องของเงินก้อนใหญ่ก้อนโตความสำเร็จที่จะเข้ามาสู่ตัวคุณดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์มันเป็นจังหวะที่คุณมีพลังกายพลังใจสูงมากในการที่จะลุยในการที่จะสู้นะคะเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีความก้าวหน้ามีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยและคุณจะทำได้ตามนั้นจริงๆคุณจะมีโชคมีลาภก้อนใหญ่เข้ามาคุณจะเจอลู่ทางคุณจะเจอหนทางที่ใช่สำหรับตัวคุณนะคะอาจจะเป็นแนวทางดีๆสำหรับคนที่กำลังมองหางานเสริมอาชีพเสริมในระยะนี้ก็ได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ